สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่กับ EVA Gamer กับ EVA เจ้าเก่านะครับผม นะ วันนี้นะครับผมผมก็จะมาคุยเรื่อง เจอพี่แป้งครั้งแรกได้ยังไงอันนี้ของจริงแล้วไม่ก่อนเมื่อก่อนผมเคยทำเกรียนๆคือแบบว่า เฮ้ยแป้งสวัสดีสวัสดีที่เรากินเองเราเจอกันแล้วนะ พี่กิตรู้จักพี่แป้งได้ยังไง เอาแป้งเหรอเออวันนี้วันนี้ผมพี่พี่ชื่อกิตนะทำ YouTube เหมือนกันช่อง EVA Gamer เออเราจำเราได้เนี่ยแป้ง zbing เนี่ย ทำเกมผีในคลิปแรกเนี่ยเสียงไมค์เอาเบาไปนะต้องเพิ่มเสียงไมค์ดังๆหน่อยยื้อเอออันนั้นอันนั้นคือเกียร์ แต่วันนี้ผมจะมาพูดจริงๆว่าเจอแป้งได้ยังไงแต่หลายๆคนอาจจะเคยทราบหรือเคยเห็นสิ่งที่ ผมไปพิมพ์หาแป้งครั้งแรกนะครับ เออถ้าเกิดเห็นผมหัวงอกอะไรก็อย่าไม่ต้องสนใจมันมาสนใจสิ่งที่ผมพูดแล้วกันนะครับผมนะหัวงอกช่างมันนะเป็นธรรมชาติ แก่แล้วแก่แล้ว นะสิ่งแรกที่ผมรู้จักกับแป้งนั้นคือเมื่อก่อนผมทำเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า อยู่ในมาติแลนด์นะเดี๋ยวผมเอาเอามามาติแลนด์ให้ดูเฮ้ยไม่ใช่มาติแลนด์เดเมื่อก่อนผมอยู่ UCash UCash นี่มันเป็นจุดเริ่มต้นก่อนมาติแลนด์อีกนะ เอาละครับผมนี่คือ UCash ที่ผมบอกนะซึ่ง UCash เนี่ยเป็นการรวมตัวของพวกพวกผม ในสมัยเมื่อปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ก็จะมีผมมีตะไม้มีป่าเบิร์ดดิสโทชันมีเอคาล็อกเกอร์ มี เอเอไก่ เค เอฟ ซี มีบูมโอพีแซทีวี มีหลายคนเลยครับเมื่อก่อนนะประมาณสิบคนนะเมื่อก่อนเรา อยู่ด้วยกันนะเสร็จแล้วก็ทำคลิปนู่นนี่นั่นกันฮะแล้วก็เอาคนให้ส่งเข้ามาแล้วมีเพจเพจหนึ่งแล้วก็ส่งคนมาประกวดเว้ย ว่าเฮ้ยเฮ้ยวันนี้โจทย์ในสัปดาห์นี้เอ่อส่งเข้ามาประกวดเลยอ่า ว่าเป็นโจทย์เกม horror นะในในเทปนี้อย่างเช่นในเนี้ยเทปที่สิบนี่ผมผมหลบหลบก่อนหลบก่อนนะ เดี๋ยวหลบหลบหลบเห็นไหมมันเขียนอยู่นะเทปที่สิบของ UCAS นะครับผม เทปเนี้ย อ่าในตอนจบในเทปที่เก้าเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยเราต้องการเกม horror ใครสามารถส่งคลิปเกม horror มาได้ นะมาประกวดกันว่า จะให้คะแนนหรือว่าให้ชนะอะไรยังไงนะฮะ ผมก็ไปเห็น ใครไม่รู้ไม่รู้ป๊อปหรือเปล่านะมาแปะไว้ในเอ่อ ใน UCash นะครับผมไม่รู้ว่าป๊อปหรือแป้งหรือหรือหรือใครไม่รู้ผมจำเฟซนั้นไม่ได้เหมือนกันนะนานมากแล้วนะมาแปะคลิปของแป้งใน UCash ผมเป็นคนเป็นกรรมการคนหนึ่งผมก็มานั่งนั่งดูอืม เฮ้ยนี่นี่ใครเนี่ยน้องคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะเฮ้ยน้องคนนี้น่ารักจังเลย อะไรประมาณนี้ครับผมก็ประมาณนั้นสมัยก่อน ก็เออเห็นเขาแคสเออก็น่าน่ากลัวดีตลกดีขำดีคือขำขำในการอิริยาบถและอิริยาบถของแป้งในตอนนั้น นะครับนี่ครับก็ประมาณนี้ฮะ UCash
หัวใจบนเธอ
ก็นี่คือเอกเขาจะทำเอ่อเป็นเขาเรียกเป็นโมเดลสำหรับ The Sim เสร็จแล้วก็มานั่งคุยกันนู่นนี่ซึ่งตอนนั้นเอกเป็นคนทำหมดเลยนะฮะ
แค่ไอ้ไม่ดูเฮ้อ
นี่คือนี่คือบูมสมัยก่อนนะตอนช่วงนั้นช่วงช่วงสงกรานต์นะ
เป็นไงว่างครับไป เที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกันมาบ้าง
เราก็เอ่อ
เที่ยวเที่ยวบ้านตัวเองเลยไม่ได้ไปไหนเลย
ทำธีมหน้าขาวไปนะครับ โอเคเรามาดูสิ่งที่แป้งส่งมานี่มีมีหลายคนส่งมานะ อันนี้คือ แป้งส่งมา
เอาใครใครมาต่อเลยไหนไหนใคร
สุดยอดครับสุดยอด
ดูคนต่อไปครับที่ผมบอกเนี่ย
ต่อไปที่ผมเลยไหม
ผมเลยนี่
โอ้อะไร
เอาของ
โอ้คุณ
ครับ
ผมเลยนี่นี่ของผมเลยนะครับเจเนล
บูไปด้วย
จะบิง
จะมี อะไรนะซีบิงหรือเปล่า
แป๊ดบิง แป๊ดบิงแป๊ดบิง
บิง
จะบอกว่าชื่อ channel แป้งมาจากคำว่าสะบัดสะบิงซึ่งบูมก็พูดถูกว่าสะบิงนะครับผม ก็แป้งเขาพูดเองว่า channel เขามาจากคำว่าสะบัดสะบิงนะฮะโอเคเรามาดูกันฮะ
จาก Channel Swing เนี่ยครับผม ชื่อคลิปว่าอะไรครับ
เจฟเดอะคิลเลอร์ไม่ต้องกรีดพี่มาทุกวันนี่นะ
โอ้มาทุกวันนี่ฮะ
พี่มาทุกวันนี้ จาก channel อะไรนะ channel อะไรนะ
พี่บิงสี่จุด
ฮัลโหล สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
อ่าเดี๋ยวผมเอาหน้าผมออกก่อน
อ้าว
วันนี้นะคะมาพบกับแป้งใน
อืม
อ้าว
เกม Jeff the Killer นะคะคือว่ามีคน
นี่หรือคือสบิง
สบิงคือจุด
ท้ามานะคะว่าเกมนี้มันน่าจะน่ากลัวนะ
พี่บิง พี่บิง
เจฟ
แต่ว่า
สี่จุดนะครับ
เจ
อ๋อ
แหมถ้าท้ามาอย่างนี้ก็
ฟดิคิวเลอร์
คุณคุณน้องเขาชื่อแป้งใช่ไหมเมื่อกี้เห็น
ต้อง ลองกันสักหน่อยนะ
ใช่ครับใช่
แนะนำ
คะวัน
ชื่อแป้ง
ตัวอยู่
นี้เราจะมาลอง
อ่า
ทำไมพี่ไมค์รู้ดี
เล่นเกม
เป็ด
จังเลยครับ
นี้กันดูนะคะ
แคมป์
ดูซิว่า
อะไรนะ
ทำไมพี่ไมค์รู้พี่ไมค์รู้ดีจัง
แป้งจะ
เฮ้ยอย่ามาหาเรื่องอย่างนี้
ปิดตาหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันดูแบบ อย่างเงี้ย
ไม่รู้ดีเมื่อกี้เขาแนะนำตัวเขาแนะนำตัว
น่ากลัวเหรอ
เออแนะนำตัวแนะนำตัว
มันน่ากลัวตรงไหนอ่ะ
หรือเปล่าวะ
แนะนำตัว
เอียงอะไรวองวองหนักหน้าวะ
วงวง
โอ้ย มาปุ๊บ
โอ้โห
บรรยากาศนี่สยองขวัญเลย
ไม่รู้พี่ไม้ดูไปคนเดียวนะผมไม่ดูละ
บอกได้เลยว่า เกมนี้ไฟล์เล็กแต่ความน่ากลัวน่าจะไม่เล็กเลยนะคะ
อะไรวะ
เออโอเคพี่เดี๋ยวผมผมค่อยมาเจอตอนจบคลิปแล้วกัน
สังเกตได้นะคะ
ครับผม
อืม
อ่าพี่
มึงกลัวอะไรกันนักหนาวะ
พี่ไม้ดูแลรายการนะ
คนร้าย
ก็นั่นแหละครับผมก็คือแป้งส่งคลิปนี้มาเหมือนมีคนส่งคลิปนี้เข้ามาให้ ในตรงนี้คือจุดที่เล่นซ้ำบ่อยที่สุดคือช่วงที่แป้งมานั่นเองครับเป็นจุดที่เห็นไหมมันมีบอกด้วยนะ YouTube มีบอกด้วย กล้องกูไปไหนเนี่ย อ่า YouTube มีบอกด้วยครับจุดนี้เป็นจุดที่เล่นซ้ำบ่อยที่สุดนะครับนี่ จุดที่แป้งมาตอนแรกนะครับผมใน UCAST นั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็รู้จักน้องแป้ง zbing จากตรงนี้นั่นเองครับผมนะ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็อย่างที่ผมบอกไปผมก็ไปคอมเมนต์แป้งในคลิปคลิปแรกของแป้งนะครับผมคือหลังจากนั้นแป้งก็ในประมาณเทปที่เท่าไหร่นะแป้งก็มาอยู่ใน UCAST อันนี้คือเทปที่สิบใช่ไหม เราก็เอาแป้งมาอยู่ใน UCAST รู้สึกว่าเฮ้ยแป้งมัน น่าจะคุยได้น่าจะเออ เขาเรียกว่าอะไรน่าจะ เข้ามุกเข้าแก๊ปอะไรกับพวกเรานะครับผม นี่มาสเตอร์มาสเตอร์เกมเมอร์ก็มีด้วยนะ
ช่วงอะไรวะ
เอ้ยแกทับใจดีทอด
นี่คือน้องแป้งมา zbing มาเทปแรกเลยนะครับผม
เสียงอะไรรูปภาพพูดได้แสดงว่าอาจจะเป็นเขาอาจจะออกมาสักวันหนึ่งก็ได้นะ
ใน ยูแคส ของเรา
มันเป็น
อ่า เสร็จแล้วหลังจากนั้นแป้งก็คือมาอยู่ ยูแคส มัลติแลนด์ด้วยกันนะฮะยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ เสร็จแล้วผมก็ไปคอมเมนต์แป้งในคลิปแรกของแป้งนั่นเองครับ นี่คือเกมแรกของแป้ง แป้งลงคลิปแรกตอน สอง เมษายน สองพันสิบแปด นะ เกม Wish นั่นเองครับผมนะ คลิปแรกเลย สอง เมษายน สองพันสิบแปด นะครับ แล้วผมก็ไปคอมเมนต์ว่าอะไรอ่ะ เสียงไมค์เบาไปหน่อยนะครับ <laughs> นะ เป็นคลิปแรกนะ แล้วก็ตอบโต้กัน เออ คลิปน่าจะแก้ไขนะ อะไรเงี้ย ซึ่ง นั่นแหละครับ ก็เริ่มเราก็เริ่มคุยกัน คุยไปคุยมา ซึ่งสมัยก่อนอ่ะ YouTube มันยังสามารถที่จะคุยส่วนตัวได้เว้ย มันมีแบบข้อมูลที่สามารถเราคุยกันส่วนตัวได้ ทำการทำความรู้จักกันส่วนตัวได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ เมื่อก่อนจะพิมพ์หากันนู่นนี่นั่นได้ครับผม เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว ฉะนั้นเสร็จแล้วฮะ เราก็ทำ ยูแคส ทำมัลติแลนด์อะไรกันเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็นัดเจอกันครั้งแรก นี่ มีการเจอกันครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ นะครับผม ในงานอนิเมะ งานคอสเพย์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนนั้นก็มีหลายคนมีแพตตี้ด้วยนะ มีแพตตี้ มี เอ เค คอส นะครับผม แล้วนี่คือการถ่ายรูปแป้งครั้งแรกที่เจอกันครั้งแรกตัวเป็นๆ กับแป้ง zbing ตอนนั้นยังยิ้มฟันห่างอยู่เลย กับชุดสีชมพูของเขานะ ตอนนั้นรู้สึกป๊อปจะมาด้วยนะฮะ แต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่าป๊อปคือใครนะครับ เพราะว่าอย่างว่าฮะ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักอะไรกันมากมายเท่าไหร่นะ ตอนนั้นก็ เป็นการเจอครั้งแรก ถามว่าเจอครั้งแรกเป็นไง สวัสดี แป้ง zbing มาเนี่ย เออ นี่มีกิติวาเอง <laughs> นะ ตามนั้นนะ ก็คือรู้จักแป้งกันครั้งนั้น แล้วทำอะไรแล้ว มีงานต่อไป งานต่อไป งานต่อไปที่เรามาเจอกันก็คือการเกม เอ่อ Duck of the Dead นะครับผม เกมยิงเป็ดนั่นเองครับ เรามาเจอกันที่สยามพารากอนมั้ง ใช่ปะ อ่า ใช่ สยามพารากอนเป็นงานเกม งานเกมเกมหนึ่งนะ แล้วมาเจอแป้งครั้งแรกนะ ก็มีคิมิคุง มี เอ่อ ใครหลายๆคน มีครูแจ๊ส มี ซึ่งเกมเมอร์ยุคนั้นแหละฮะ เออ ซึ่งมาเจอเกมเมอร์ยุคนั้นนะ เอ่อ นี่คิมิคุง นี่ตำไม้การเดียนทีวีดูดิ มันผอมมากเลยนะ ตอนนั้น นะ สมัยนั้นผมก็ผอมกว่านี้หน่อยนึงหรือเปล่า ดู ดูดีกว่าตอนเนี้ย ดูฮะ ดูในรูปกับตอนนี้ งอกเชียนะ แก่หงำเหงือกแล้วฮะ อ๋อ นี่งานปีสองพันสิบปีอีกอันหนึ่งโอเค ก็นั่นแหละครับผม นี่คือ จุดเริ่มต้นในการเจอกับพี่แป้ง zbing ที่ น้องๆหลายคน ถามหาว่าเฮ้ย พี่กิตเจอกับพี่แป้งได้ยังไงนะครับผมซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเราก็ยังไม่สนิทกันมากนะครับผมคนที่สนิทกับแป้งมากๆช่วงแรกๆก็น่าจะเป็นน้องเคียวฮารุฮิฮินะครับผมซึ่ง ช่วงประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ประมาณเออประมาณสามปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีเหตุการณ์ที่น้องเคียวต้องออกจากกลุ่มไปนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่ยังถามหาน้องเคียวฮารุฮิจากกลุ่มพี่แป้งอยู่นะตอนนี้เคียวไม่ได้อยู่กลุ่มพี่แป้งแล้วแต่ยังสามารถพิมพ์คุยกัน หน้าเฟซได้เท่านั้นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะผมใครที่ ยังข้องใจว่า พี่กิตเจอพี่แป้งครั้งแรก ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ก็เจอครั้งแรกก็คือเจอกันในงานคอสเพย์อนิเมะงานเกมเกมนั้นเองครับส่วนการทักทายแรกที่เจอกันก็คือ อ่าในกลุ่ม การประกวดของ ยู แคส นั่นเองนะถามว่าเจอกันได้ยังไงก็นั่นแหละครับ เนื่องจากผมเฮ้ยน้องก็น่ารักดีจังเลยนะ อะไรเงี้ย <laughs> โอเคส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมอยากถามเรื่องของใครผมก็จะมาทำคลิปตอบได้เท่าที่ผมจะตอบได้แล้วกันนะครับผมส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย